สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนู French Fry Homemade นะครับ วันนี้เราจะทำ French Fry ไว้ทานเองนะครับ ข้อดีของการทำ เฟรนช์ฟรายสดแบบนี้นะครับ จะทำให้เฟรนช์ฟรายของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็อร่อยไม่แพ้กับเฟรนช์ฟรายสำเร็จรูปเลยนะครับ จริงๆแล้วทำง่ายมากนะครับ ขั้นตอนแค่ 3 ขั้นตอนหลักๆ เท่านั้นเองนะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราทำครั้งหนึ่งเราสามารถเก็บ freeze ไว้เอาไว้ทานได้หลายๆ ครั้งเลยนะครับ เวลาเราจะทานเราก็แค่เอาออกมาจาก freeze แล้วก็เอามาทอด ก็ได้เฟรนช์ฟรายอร่อยๆไว้ทานแล้วนะครับ เมนูนี้เด็กๆชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการเตรียมมันฝรั่งก่อนนะครับ วันนี้เราใช้มันฝรั่งประมาณ 1 กิโลกรัมนะครับ จากนั้นเราไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำมาปอกเปลือกครับ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะครับ เราจะหั่นเป็นแผ่นก่อนนะครับ ให้ความหนาเนี่ยนะครับ ประมาณ 1-2 เซนนะครับ เราจะไม่หั่นบางมากนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอามาหั่นเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นหรือเป็นแท่งแบบนี้นะครับ ความหนาก็ประมาณ 1-2 เซนนะครับ เราจะไม่หั่นบางเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอาไปต้มนะครับ มันจะหักง่ายนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาไปแช่ในน้ำนะครับ เพื่อล้างยางของมันออกนะครับ จากนั้นนะครับ เราตั้งน้ำนะครับ แล้วก็เอามันฝรั่งใส่ลงไปเลยนะครับ เราจะใส่ตอนที่น้ำยังไม่ร้อนนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ วันนี้เราจะต้มมันฝรั่งให้สุกก่อนนะครับ การต้มแบบนี้นะครับ จะเป็นการเพิ่มรูพรุนของเนื้อมันฝรั่งนะครับ เวลาเราเอาไปทอดเนี่ย มันจะทำให้มันกรอบนานนะครับ พอมันฝรั่งสุกแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ เพื่อสะเด็ดน้ำนะครับ เราจะไม่ต้มจนเละนะครับ สังเกตง่ายๆว่าลองตักขึ้นมาแล้วลองหักดูนะครับ ถ้าหักได้ง่ายๆก็แสดงว่าสุกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเรียกว่าการต้มด้วยน้ำมันนะครับ เราจะตั้งน้ำมันนะครับ เปิดไฟกลางนะครับ จากนั้นเราเอามันฝรั่งลงไปทอดนะครับ ทอด ไปเรื่อยๆนะครับ จนเนื้อมันฝรั่งเนี่ยแข็งขึ้นนะครับ เราจะไม่ทอดจนเหลืองกรอบเลยนะครับ ทอดจนผิวมันตึงๆประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันนะครับ เราทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ เราสามารถเอาไปใส่ช่องฟรีซนะครับ เก็บไว้ทานได้หลายๆครั้งเลยนะครับ วิธีการนี้ก็ทำครั้งหนึ่งสามารถเอาไปทานได้หลายๆครั้งเลยนะครับ สำหรับใครที่จะเอาทานเลยนะครับ เราพักให้เย็นสักนิดนึงนะครับ จากนั้นเราตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็นำมันฝรั่งลงไปทอดได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะทอดจนมันฝรั่งเหลืองกรอบเลยนะครับ นี่นะครับ พอน้ำมันร้อนนะครับ เราก็เอามันฝรั่งลงไปทอดเลยครับ
ร้อนอยู่นะ
ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนมันฝรั่งเนี่ยเหลืองกรอบได้เลยนะครับ สังเกตง่ายๆว่าด้านขอบนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นนะครับ แบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นนะครับ สะเด็ดน้ำมัน แล้วเดี๋ยวเราไปปรุงรสกันนะครับ พอสะเด็ดน้ำมันแล้วนะครับ เราใส่ในอ่างผสมนะครับ ขั้นตอนนี้ใครจะปรุงรสแบบไหนก็ปรุงได้ตามชอบเลยนะครับ จะใส่ผงเผ็ด ผงพิซซ่า ผงบาร์บีคิวนะครับ ใส่พริก ใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะใส่แค่เกลือนะครับ เพราะว่าเด็กๆทานด้วยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เฟรนช์ฟรายโฮมเมดของเรานะครับ ทานคู่กับมายองเนส แล้วก็ซอสมะเขือเทศก็เข้ากันดีนะครับ ข้อดีของการทำเฟรนช์ฟรายโฮมเมดนะครับ 1 คือราคาถูกเลยนะครับ 1 กิโลกรัมที่เราทำนะครับ สามารถทำได้ถาดใหญ่ๆเลยนะครับ ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ข้อ2ก็คือเวลาที่เราทำสดๆใหม่ๆนะครับ เวลาทอดในกลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับ แล้วก็ทานร้อนๆเนี่ยได้ทั้งความกรอบนะครับ แล้วก็ความหอมด้วยนะครับ ทำง่ายนะครับ แล้วก็ทำทีละเยอะๆ สามารถเก็บไว้ทานได้หลายๆครั้งเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ